สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณาธิณี บานแย้มนะคะ รหัส หกสี่สองสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่ ค่ะ ประเด็นหัวข้อที่สนใจก็คือเรื่องการสักเป็นคนไม่ดีจริงหรือค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาพูดถึงความหมายและความเป็นมาของการสักนะคะ การสักคือการเขียนสีและลวดลายต่างๆบนร่างกาย มีทั้งรอยสักชั่วคราวหรือรอยสักที่อยู่ถาวร การสักมีความแตกต่างกันออกไปแต่ละวัฒนธรรม และมีความหมายที่แตกต่างกันไป การสักเริ่มต้นที่ประเทศกรีก เป็นการสักเป็นสัญลักษณ์ของทาสและอาชญากรรม ประเทศไทยมีการสักที่ข้อมือเพื่อแสดงการขึ้นทะเบียนเป็นไพร่หลวง หรือนักโทษจำคุกในรัชกาลที่สี่ การสักมีทั้งการสักเพื่อรักษาโรค สักยันต์ แล้วก็สักแฟชั่น และจะยกตัวอย่างอย่างเช่นการสักแฟชั่นนะคะ ปัจจุบันการสักแฟชั่นมีเพิ่มมากขึ้นจากค่านิยมของวัยรุ่นสมัยใหม่ ที่เปรียบเสมือนการสักคือศิลปะบนร่างกายค่ะ ส่วนทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ จะยกเป็นทฤษฎีวาทกรรมของมิเชลฟูโกค่ะ เขาได้อธิบายไว้ว่า เป็นข้อความที่ถูกพูดหรือถูกเขียนขึ้นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในลักษณะที่จริงจัง ของในสังคมยุคใดยุคหนึ่ง ซึ่งถูกกำกับด้วยกรอบความรู้ความเข้าใจของสังคมยุคนั้นๆ การไหลเวียนของข้อความที่ถูกเผยแพร่ออกไปจะส่งผลให้เกิดการปฏิบัติทางสังคม ระบบความคิดและทางอุดมการณ์ที่ชัดเจน ที่เป็นหลักฐานอยู่เบื้องหลัง วาทกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นไม่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างอิสระ แต่เกิดขึ้นอยู่ในกฎเกณฑ์ทางสังคมและวัฒนธรรม ในขณะเดียวกันวาทกรรมก็มีอำนาจในตัวของมันเอง ซึ่งวาทกรรมถูกสร้างขึ้นมาจากบริบทของสังคมที่กำหนดความแตกต่าง มีการปฏิบัติการหยิบยื่นและได้ยัดเยียดชุดถ้อยความบางอย่างให้กับสังคม แสดงให้เห็นว่าวาทกรรมสัมพันธ์กับการจัดสรรอำนาจ และทำให้คนตกอยู่ภายใต้อำนาจของวาทกรรมนั้น ทำให้เห็นว่าวาทกรรมทำให้มนุษย์ต้องลำบากหรือต้องต่อสู้เพื่อให้หลุดพ้นวาทกรรม ปัญหาหลักทำไมคนที่สักถึงถูกตีตราจากสังคมว่าเป็นคนไม่ดี จากวาทกรรมการสักที่มาจากในอดีต การสักจะใช้กับนักโทษ อาชญากรรม สามัญ ไพร่ ทาส จะมีการสักที่ร่างกายตามกรมกองที่สังกัดเป็นการแสดงว่ามีเจ้านายที่ต้องรับใช้ ดังนั้นการสักจึงเป็นสัญลักษณ์ของคนชั้นต่ำ ไม่ใช่สำหรับผู้ดี จากทฤษฎีวาทกรรมของฟูโกได้เกี่ยวข้องกับการสักที่ถูกตีตราจากสังคมส่วนใหญ่ว่าเป็นคนไม่ดี เพราะอาจเกิดจากการหล่อหลอมหรือการถ่ายทอดของสังคมสมัยก่อน ที่การสักจะต้องสักเฉพาะนักโทษ อาชญากรรม หรือมาจากการถ่ายทอดให้เห็นทางทีวี ที่คนร้ายหรือนักเลงส่วนใหญ่มีรอยสักตามร่างกาย เลยถูกซึมซับและเชื่อมาจนถึงปัจจุบัน หรือผู้หญิงที่สักจะถูกสังคมตีตราว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี เป็นคนแรงๆ ในปัจจุบันการสักไม่ได้รับความสนใจเหมือนในอดีตว่าผู้ที่มีรอยสักเป็นคนชั้นต่ำ ปัจจุบันคนนิยมสักมากขึ้นเป็นเรื่องของแฟชั่นมากกว่ากระแส คนไม่ได้สักเฉพาะแฟชั่นอย่างเดียว แต่เป็นการสักเพื่อเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปัจจุบันการสักพัฒนาไปมีการเลียนแบบของวัฒนธรรมตะวันตกมากขึ้น ทำให้จุดมุ่งหมายของการสักเปลี่ยนแปลงหรือเป็นที่นิยมมากขึ้น รวมถึงในด้านของศิลปะในรูปแบบการสัก ซึ่งนิยมมากในกลุ่มของวัยรุ่น ซึ่งสามารถเห็นได้โดยทั่วไปอย่างเช่น ตามโซเชียลต่างๆ ศิลปิน บุคคลที่อยู่รอบข้าง ในปัจจุบันได้มีการเปิดรับเกี่ยวกับคนที่มีรอยสัก แต่ยังมีคนบางกลุ่มหรือยังมีผู้คนอีกมากมาย ที่ยังมองว่าคนที่สักเป็นคนที่ไม่ดี และยังมีความเชื่อยังยึดติดกับความคิดเก่าๆอยู่ และได้ยกตัวอย่างหนังสือ ชื่อเรื่อง เผาทางถอย คุณพรพรรณได้อธิบายไว้ว่า การที่สักเขาถูกมองเป็นผู้หญิงแรงๆ แต่ในทุกวันนี้เวลาไปทำงาน ก็แต่งตัวสุภาพ ไม่ได้มีการปิดรอยสักให้มิดชิดแต่อย่างใด เวลามีงานสอนก็ใส่เสื้อโปโลแขนสั้น ไม่ต้องกลัวนักเรียนจะไม่เชื่อถือจากรอยสักที่อยู่บนแขน และได้ให้เหตุผลว่าต้องเติบโตและเจริญก้าวหน้าด้วยการสร้างความน่าเชื่อถือของตัวบุคคลเอง จนคนรอบข้างไม่ได้สนใจรอยสักเป็นข้อด้อย เพราะเขาได้ขายตัวเองผ่านความสามารถของเขาแล้ว เมื่อการสักไม่ใช่แค่แฟชั่น การสักต้องผ่านกระบวนความคิดหลายขั้นตอน การตัดสินใจ การวางแผน และเรื่องของความเจ็บ การสักถือเป็นเรื่องของการตระหนักรู้ของผู้ที่สัก โดยรอยสักแต่ละรูปเป็นศิลปะความกล้าในการแสดงอัตลักษณ์ของตัวบุคคลนั้น และเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของของเรือนร่างตนเอง แสดงการเติบโตของตัวบุคคลนั้นได้อีกเช่นกัน นอกจากนี้การสักช่วยลดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าได้ ปัจจุบันคนไม่ได้สักเพราะแฟชั่นอย่างเดียว จากการวิจัยด้านจิตวิทยาพบว่าการสักช่วยลดความวิตกกังวล เกี่ยวกับเรือนร่างความไม่พอใจในเรือนร่างของตนเอง หรือสามารถลดภาวะซึมเศร้าได้ เปรียบเทียบได้กับการสักเพื่อรักษาในสมัยก่อน การสักสามารถบ่งบอกเรื่องราวในสตอรี่ในชีวิตที่ได้ผ่านมานั่นเองค่ะ